สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาบำรุง มะเขือนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะมะเขือของท่านผู้ชมไม่ติดดอกไม่ติดผลนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกแมลง หนอนเพี้ยนะคะ แล้วก็แก้ใบหยิกใบงอด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกนะคะ ที่ยายปันใช้บำรุงเอาไว้นะคะแต่ก่อนใบจะหยิกมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วนะคะ แล้วใบก็เขียวงามด้วยค่ะ เพี้ยก็หายเหมือนกัน ที่ยายปันใช้บำรุงเอาไว้นะคะ สูตรง่ายๆเนาะเราก็จะไปดูกันเลย
เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ 10 ลิตรค่ะ เราจะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เอาใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ
ทำให้พืชผักของเรานะคะ ติดดอกติดผลเร่งการเจริญเติบโต
นี่นะคะ เทใส่ลงไปเลย ต่อมานะคะยายปังก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ก่อนจะใช้นะคะ เราต้องเขย่าขวดก่อนค่ะ
เอาใส่ลงไป 5 ช้อนโต๊ะนะคะ
ประมาณครึ่งแก้ว100 มล.ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ค่ะ
โอ้ยสี่
บำรุงดินทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงาม
น้ำส้มควนไม้นะคะ ที่ยายปานใช้ป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยนะคะ แมลงต่างๆเนาะ ยายปานก็จะเอาใส่ลงไปนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ
เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เราก็จะไปรดกันเลย
พริกนะคะที่ปันปลูกเอาไว้เนาะใช้รดได้เลย รดให้ชุ่มเลยนะคะ เนี่ยค่ะยายปังก็ปลูกเอาไว้หลายต้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใบเขียวใบงามใบใหญ่มากเลย กำลังออกดอกนะคะ ติดดอกเนาะเห็นไหมคะ ดอกเล็กๆนี่ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ ติดดอกดอกไม่ร่วงนะคะ ติดลูกด้วย ใช้รด ให้ชุ่มเลยนะคะ
ส่วนมะเขือนะคะกำลังติดดอกเหมือนกันค่ะ ใช้รดเลย รดให้ชุ่มเลยนะคะยายปังก็จะใช้รดนะคะ สัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ เราจะรดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้นะคะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ย และก็บำรุงให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ ใบเขียวใบงาม มะเขือนะคะ ที่ยายปานใช้รดไปกำลังออกดอกเลย เนี่ยค่ะพริกนะคะ ดอกไม่ร่วงติดผลด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ถ้าชอบถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผัก ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ